สวัสดีครับ จาก ฟาร์มน้ำมันฟาร์มไส้เดือนนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิปสอน ทำเชื้อรา ไตรโคเดอร์มา สายพันธุ์เชื้อราขาวนะครับไมโครไลซ่านะครับ เชื้อรานี้มีประโยชน์ต่อต้นไม้และสัตว์นะครับผม นะผมใช้ ตัวเนี้ย เลี้ยงไก่ปลูกผัก แล้วก็ทำปุ๋ย ใช้ประโยชน์ได้เยอะเชื้อราตัวนี้นะครับเริ่มจาก หุงข้าวสุกๆดิบๆก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้เย็น ปล่อยไว้ให้เย็น แล้วก็เอาเชื้อราเชื้อผสมเข้าไปใน ข้าวนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันใช้น้ำฉีดเบาๆพอให้มันจับตัวกันนะครับ เนี่ยผมก็มีตัวอย่างให้ดู พอปั้นได้แล้วก็ใช้รำละเอียดนะครับ เจือจางลงไปให้มันเข้ากันให้หมด แล้วก็ใช้น้ำฉีด เบาๆนะครับ ฉีดเบาๆคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เม็ดข้าวมันแยกกันเป็นไปได้นะฮะอย่าให้มันติดกันมาก แบบนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยปั้นดู เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ ถุงตะข่ายนะฮะถุงตะข่ายนี่ เย็บซื้อเป็นม้วนมาแล้วก็มาเย็บเป็นหนึ่งถุงนะฮะ แล้วก็เอาใส่ แล้วก็หมักไว้3 วันนะฮะเอาไว้ในถังเนี่ย ปิดฝาแบบไม่ต้องล็อกนะฮะ เดี๋ยวราขาวขึ้น สวยมากเนี่ย ทิ้งไป3 วันเนี่ย3 วันแล้วนะครับเนี่ยผมทำให้ดูนะฮะราขาว เนี่ยราขาวไมโครไลซ่าเนี่ย ไมโครไลซ่านี่มี ประโยชน์ต่อรากพืชนะต่อรากพืชแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่ฆ่าเชื้อรา เกี่ยวกับเชื้อราในต้นไม้ในสัตว์นะฮะ เวลาต้นไม้เวลาสัตว์กินอะไรไปสกปรกที่มันมีเชื้อราเชื้อโรค เชื้อราตัวนี้ก็ จัดการได้นะฮะ ไก่ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ โรคภัยไข้เจ็บก็น้อย นะแขวนไว้7 วันเนี่ย7 วันเสร็จแล้วก็เอามา พอมันแห้งแล้วก็มาเนี่ยมาบี้ๆแล้วก็ ผมใช้เครื่องบดนะเนี่ยเครื่องสับเลยเนี่ย เอาไปใช้ กับ วิธีการเอาไปใช้กับต้นไม้ได้เลยตัวนี้ฮะ